สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง knack Chira Channel นะคะ ก็วันนี้นะ knack จะมาแต่งหน้าในลุคของอ่าตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะ เป็น a girl from another planet ละกัน <laughs> ชื่อยาวจังเอาไปว่าเป็น Miss Galaxy ละกันนะคะง่ายๆก็คือ knack จะแต่งหน้าในโทนลุคของสี Galaxy นะคะลุคนี้ก็จะค่อนข้างที่จะแฟนตาซีเนาะแล้วก็เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันครบรอบนะคะหนึ่งปีของ knack นะคะ ไม่ใช่กับแฟนนะ กับ palette ตัวนี้ซึ่งก็คือ palette vice นะคะของ urbun decray นะคะ เป็นลูกรักนะคะ อืม คือตัวนี้ knack ซื้อเมื่อปีที่แล้วนะคะ เป็นแบบนั่งทำงานวาดรูปรับจ้างวาดรูปเก็บเงินอะไรเงี้ย เพื่อที่จะได้ตัวนี้มานะ คือรักมากก็ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหม <laughs> ก็เป็นคลิปที่ไม่ได้เน้นแบบว่าแต่งสวยเน้นเม้ามอยนะคะ เพราะว่าอืมอยากแต่งเล่นๆเฉยๆนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมา work ไหมเริ่มจากการ ลงรองพื้นเนาะอ๋อจะบอกว่าตอนแรกอะจะใส่คอนแทคเลนส์แล้ว แต่ว่า knack พยายามใส่แล้ว knack เจ็บตามาก ไม่รู้ว่าเพราะอะไรคือ อาจจะต้องไปหาคอนแทคเลนส์อันใหม่นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือตาก็เลยเป็นตาดำธรรมชาติแบบนี้เนาะ อืมไว้เดี๋ยว knack จะตกแต่งรูปนะคะ โดยการใส่คอนแทคเลนส์ปลอมเข้าไปเนาะ อืม ก็ลงรองพื้นก่อนเลยนะคะ เป็นของ คาทิสตัวเดิมที่ ใครที่ตา knack ก็จะแบบดูจนเบื่อแบบพี่พี่จะไม่ใช้รองพื้นอื่นเลยเหรอ
ก็ยังไม่ใช้อะค่ะ ก็มันยังไม่หมดอะเนาะ คือตัวนี้ก็ชอบไง แล้วก็ยังไม่ได้แบบว่ามีตังค์ไปซื้อรองพื้นตัวใหม่นะคะ อืม ชีวิตต้องประหยัดนะคะ บ้านแบบไม่ได้รวยอะไรเลยเนาะ
เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเนี่ยจะใช้ ดินสอนะคะ lip liner ของซีวนาสีขาวนะคะ เบอร์อะไรเอ่ย อี ยี่สิบสี่ นะคะ ก็คือแน็กจะทาให้ทั่วบริเวณที่เราจะลงอายแชโดว์นะ เพราะว่า แน็กอยากให้สีมันชัด ก็เลยอยากให้พื้นพื้นมันอะเป็นสีขาวก็เลยลองใช้ตัวนี้ดูนะ ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่าก็โอเคแน็กก็จะเนี่ย เอาเป็นว่าเขียนเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวใช้แปรงปาดๆเอาเนาะ สีก็ ไม่ได้ติดมากนะ ดูสิ มันก็ไม่ได้ขาวมาก อาจจะต้องใช้อย่างอื่นมาช่วยนะ คือแน็กว่าแน็กต้องใช้ตัวช่วยแล้วแหละ ก็คือ แน็กอาจจะต้องใช้เป็น base อายแชโดว์นะคะของเอเซนนะคะ ในการช่วยเกลี่ยเนาะ ด้วยความขี้เกียจก็จะใช้แปรง เกลี่ยเลยค่ะ มาค่ะพอแล้วค่ะขาวมาเรืองมาลังเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะลงอายแชโดว์นะคะ ที่รักเขาเองแหละ แน็กจะเริ่มจากสีเขียวก่อนนะคะ ในการลงบริเวณตรงกลางนะคะ
โอ้ my god pigment ดีเวอร์ สมแล้วที่เป็นลูกรักของแม่
เฮ้ย ตอนนี้ก็โอเคอยู่นะ ต่อไปแน็กจะลงอายแชโดว์ของ o b u s ด้วยนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะ
โอเค เป็นแบบกาแล็กซี่อะเธอ กาแล็กซี่ก็แบบยังไงก็ได้ เป็นการลงสีตามใจฉัน สีกาแล็กซี่ที่ knack เลือกก็จะเป็นสีเขียว สีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงสีชมพูนะ สีประมาณนี้นะคะ
ต่อไปเป็นสีม่วงนะคะ สีที่ knack แทบจะไม่ได้ใช้เลยเนาะ ก็ในที่สุดเราก็ได้ใช้แล้วนะคะ นี่มันงานศิลปะนะคะ ไม่ได้เน้นสวย ไม่ได้เน้นงานเนียบเลยนะ อ้างไปเรื่อย โอเค เนี่ยแต่งแบบเลงสีไปมาค่ะ ไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากนะ เดี๋ยว knack ก็จะใช้สีม่วงนะคะ แตะตรงบริเวณตรงนี้ด้วยจมูก จากนั้นตามด้วยสีชมพูค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะอ่ะ contour นะ แต่วันนี้เราจะไม่ contour เป็นแบบสีน้ำตาล เราจะ contour เป็นสีม่วง เป็นสีกาแล็กซี่นะคะ คอนเซ็ปต์เรามาแล้วค่ะ เราอย่าไปทิ้งมันนะคะ ลายผมเราก็จะเป็นสีม่วง นี้นะ จากนั้นนะคะก็จะใช้อายแชโดว์สีดำนะคะ ในการเพิ่มมิติให้กับกาแล็กซี่ของเราเนาะ สีดำ knack ใช้ของ โอ บิ u s นะคะ เพราะว่าสีมันเข้มมากๆเลยนะ กับสีดำตัวนี้ ก็จัดไปตรงบริเวณนี้ ฉันดูเป็นแบบสาวกาแล็กซี่หรือยัง ใครตอบว่ายังตีเลยนะ หน้าม่วงขนาดนี้ เออ อ่ะเดี๋ยวขอเติมสีชมพูนิดนึงนะคะเติมสีชมพูตรงหัวตาเนาะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็อันนี้ขอคัดเบ้านะคะ ตรงนี้ด้วยสีดำนะ อืม ถึงแม้เราจะแบบแต่งกาแล็กซี่แต่เราก็ต้องมีเบ้า เบ้าตานะคะ อ่าอ่านิดนึง นี่ก็จะได้มิติของ ตาขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ ประมาณนี้นะ โอเค เขียนคิ้วซะหน่อยนะคะ ก็เขียนคิ้ว นี่เขียนสีดำไปเลย ปกติเนี่ยก็ไม่เขียนคิ้วเข้มนะ แต่แบบ ไม่ได้ วันนี้แบบเรามาลุคแฟนตาซีขนาดนี้นะคะ อยากทำอะไรก็ทำค่ะ ไม่ได้แต่งเป็นมนุษย์มนาอยู่แล้วเนาะ เออ ตรงคิ้วเนี่ย knack จะใช้สีขาวนะคะในการตัดเส้น ไม่รู้รู้สึกว่าอยากใช้สีขาว ในการแบบให้เห็นคิ้วชัดนะคะ ไม่มีเหตุผลอะไรทางนั้นกับคลิปนี้ คลิปนี้ knack จะเป็นคลิปที่แบบไม่ได้คิดอะไรมาก่อน แล้วก็ไม่มีเหตุผลรู้สึกอยากทำก็ทำแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะ work ไหม นะ ก็เดี๋ยวมาในเรื่องของ contour นะคะ contour นี้เนี่ยก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนะ ก็เดี๋ยวใช้ palette นี้แล้วกัน contour นะคะ จริงๆจะ contour เป็นสีกาแล็กซี่แหละ แต่ว่ามันเยอะไปแล้วนะเนี่ยก็เปลี่ยนใจนะคะมาเป็น contour แบบธรรมดาดีกว่านะคะ contour ยังไงให้รู้ว่า contour เนาะเออ เนี่ยในชอบ contour แล้วก็ลากลงมาตรงนี้พอแน็กมีอ่า เนี่ย เห็นไหม แล้วมันจะเป็นหน้าแบบ ให้เราผอมโดยที่แบบจริงๆเราไม่ต้องผอมก็ได้อะ เออเป็นการโกงไงทำบ่อยเพราะว่าตัวเองตัวจริงก็ไม่ได้ผอมไงคะอ่ะต่อไปลง glitter นะจ๊ะ glitter ให้แบบเออดูเป็นดาวไงคะ เราก็มาถึงขั้นอวกาศกันแล้วเนาะ อืม เดี๋ยว knack จะขอลง glitter นะคะ ที่บริเวณช่วงนี้นะคะ นี่ โอเคค่ะ ต่อไปก็เดี๋ยว knack จะแปะ ดาวนะคะ เป็น glitter ดาวอันใหญ่ๆลงไปนะคะ เอ้ย เดี๋ยวก่อนแปะ knack ขอติดขนตาปลอมก่อนละกันเนาะ วันนี้ knack ใช้ขนตาปลอมของไดโซะนะคะ หกสิบบาทนะ ตกคู่ละยี่สิบ ซึ่งถูกมาก knack แบบไม่มีตังค์ซื้อของแพงอยู่แล้ว ทุกคนก็คงจะรู้กันนะเนาะ โอเค มาติดขนตาปลอมกันก่อนเนาะ การติดขนตาปลอมเป็นอะไรที่ knack ต้องใช้สมาธิมากนะคะ งั้นเดี๋ยว knack ขอตัดช่วงนี้ออกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกันอีกทีกับขนตาปลอมเนาะ มาค่ะ มากันต่อเนาะหลังจากที่เราได้ขนตามาแล้วนะ โอ้ย knack ก็เหนื่อยกับขั้นตอนนี้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวขอดัดขนตาปลอมแป๊บนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าดัดแล้วหลุดนะ จะโกรธมาก โอเค แล้วจากนั้น knack ก็จะติดดาวกันค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวขอ เพิ่มนะคะ ก็จะเป็นเก็บรายละเอียดเล็กน้อยๆของ knack นะ ขอใช้สมาธิกับตัวเองแป๊บนึง โอเค knack ก็จะเขียนปากนะคะ ด้วยดินสอเขียนปากของซิวนาสีดำนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นก็จะใช้อายแชโดว์นะคะ แตะไปที่บริเวณกลางปากนะคะ ค่ะก็ จะคิดว่าโอเคแล้วนะ เดี๋ยว knack จะลง glitter ที่ผมนะคะ ประมาณนี้หน่อยๆพอนะ knack ขี้เกียจสระ โอ้สระผมปกติยังขี้เกียจเลยอะ ก็ ลง glitter ใส่ผมกันไป นี่ มองไกลๆมันจะดูเป็นรังแคปะวะ แต่งเอาสนุกไปไหมอะ ไม่คิดถึงจิตใจตอนอาบน้ำบ้างเลยเนาะโอเคก็จะได้ลุคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแนขอตัวไปใส่ชุดทำผมนั่นนี่นู่นนิดหน่อยเดี๋ยวเรากลับมากันอีกทีนึงค่ะ โอเคค่ะก็ทำผมแล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเนาะก็คือแนไม่ใช่เป็นคนผอมอะไรมากมายฉะนั้นเราจะต้อง contour ไหปลาร้านิดนึงนะคะ เออ contour ยันไหปลาร้าแต่ว่าเราจะก็ contour เป็นสีกาแล็กซี่นะคะก็ เอาให้คุ้มกันไปเลยกับ palette นี้นะอ๋อเพราะว่าวันหมดอายุมันอะมันบอกว่าใช้ได้สองปีนี่ก็ครบปีหนึ่งแล้วนะคะก็เหลือเวลาใช้อีกปีหนึ่งซึ่งนี่ขนาดใช้แบบเยอะมากนะมันก็ยังแบบไม่หมดสักทียังแบบไม่แหว่งเลยนะ ก็รู้สึกว่าโอเคใช้ให้มันคุ้มๆกันไปเลยดีกว่านะคะอ่า เราต้องโอเคเห็นไผ่ปลาร้าตัวเองละ เออขอเกรงแป๊บ อืม
เนี่ยนะเคยอ้วนมากเลยนะแบบเห็นปะมันจะเป็นรอยที่ไหล่อ่ะกล้องไม่ชัดหรอกแต่ว่ามันจะเป็นลายที่ไหล่คือแบบไหล่แตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เคยอ้วนมากแบบอ้วนแบบ ก็คือไม่ได้ถึงกับว่าอ้วนฉุขนาดนั้นแต่ว่ามันอ้วนไวอะเนาะ ไหล่แตกกันไปเลยจ้าไม่ต้องพูดถึงขานะคะขานี่คือแตกตั้งแต่เด็กแล้วนะเคยอ้วนมากๆเลยแล้วก็กลับมาอ้วนอีกทีตอนมหาลัยนะคะก็เลยไหล่แตกนะ
แล้วก็กรีให้มันฟุ้งนิดนึง อ่าประมาณนี้นะคะ ส่วนที่เป็นตรงนี้เห็นไหมก็จะใช้สีเงินนะคะในการทำให้มันแบบแวววาวอะไรประมาณนี้เนาะ
โอเค ไหปลาร้ามาแล้วค่ะ เอาแค่นี้พอนะคะแบบไม่ได้อะไรกับมันมากแค่รู้สึกว่าฉันอยากผอมนิดนึงเนาะ
โอเคค่ะนี่ก็เป็น finish look นะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะเป็นแบบไม่มีตีไม่มีการตระเตรียมอะไรทั้งนั้นแค่รู้สึกว่าฉันอยากใช้ palette ลูกรักของฉันนะคะในวันครบรอบหนึ่งปีเนาะอืมก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะไม่มีเหตุผลอะไรในการแต่งทั้งนั้นนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะนายก็มีเพจเรียบร้อยแล้วนะคะไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะคะใน Facebook นะคะก็ชื่อเพจ เค เอ็น ดอท ซี เอช นะคะถ้าใครหาไม่เจอแนกจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะก็อืมแล้วตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงแห่งการนะคะแจกรางวัลด้วยเนาะยังไม่หมดเขตนะคะหมดเขตวันที่ยี่สิบนะคะประกาศผลวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะก็ไปดูกันได้นะคะเผื่อของรางวัลถูกใจก็จะได้เออแชร์อะไรกันไปเผื่อได้เผื่อฟูกันเนาะอืมก็นี่เป็น finish look ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวแนทขอตัวไปถ่ายรูปอะไรให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตลงอ่าเพจอีกทีนึงเนาะใครใครที่อยากเห็นรูปแบบเสร็จแล้วก็ไปดูกันในเพจได้นะคะโอเค ไม่มีอะไรแหละไปถ่ายรูปดีกว่าบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ